สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาทดลองตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเลยครับ คู่ สิบเอ็ด ตัวนี้ชื่อว่า คู่ สิบเอ็ด ตรวจผ่านครับ เก็บปลายทาง หกร้อยห้าสิบ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เออตรวจผ่านนี่คืออะไร นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ เครื่องนะครับ เครื่องตรวจโลหะ เครื่องตรวจทุกอย่างนะครับ ที่เขาใช้ตรวจกันผ่านนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แต่ถ้ามาที่ลูกนี่นะครับ ที่ฝา นี่นะ ทุกอย่างผ่านหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดมีอย่างอื่นนี่นะเครื่องจะร้อง นี่นะครับ ต่อมาครับ แม่เหล็กครับ นี่นะครับ ตรวจผ่านนะครับ อันนี้ต้องเป็นแม่เหล็กตรวจลูกนะครับ ไม่ใช่แม่เหล็กลำโพงแบบที่เขาใช้กันนะครับ อันนั้นมันใช้ไม่ได้ผลนะครับ มาต่อมามาลองกันครับ ตั้งหน้าสี่ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งหน้าสี่ให้ก่อนนะ เปิดครับ ห้าห้าสอง คือคู่ สิบเอ็ด ตรวจผ่านตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อน มันจะออกคู่นะครับ แล้วก็มี สิบเอ็ด เช่นอย่างเงี้ยครับ คู่ห้า คู่ไปทุกหน้านะครับ นะครับ ตัวนี้ไปเก็บปลายทาง หกร้อยห้าสิบ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ คู่จะมาบ่อยๆ แบบเน้นๆเลยละครับ เสียงเพราะครับ นี่นะครับ คู่สอง มีต่ำมาบ้างนะครับ ถ้าคู่ทุกครั้งเขาจะรู้นะครับ ว่าเป็นลูกทำนะครับ นี่นะครับ ต่อไปหน้าลายมั้งครับ สูงครับ สิบเอ็ด นะครับ หก สี่ เอียว สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ จะเป็นคู่ สิบเอ็ด ตัวนี้นะ นี่นะครับ คู่สอง มาทีนี้เปิดฝาให้ดูครับ ตัวนี้ไร้หลักฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ ที่ร้านมืออาชีพครับ มีช่างทำนะครับ ตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ คู่สาม สิบเอ็ด นะครับ หน้าลายครับ สูงครับ คู่สามครับ คู่หกนะครับ นี่นะครับ สิบเอ็ด อีกแล้วนะครับ ห้าห้าเอี่ยว สิบเอ็ด นะครับ โอเค ก็ตัวนี้ลองให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ ไปเก็บปลายทางเลยนะครับ ไปเก็บ หกร้อยห้าสิบ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ส่งให้ฟรีด้วยครับนะครับ ถ้าเกิดเนี่ยครับ หรือจะเป็นฝาสีตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โอเค ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เบอร์ตามนี้เลยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง แปด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ตัว at a s นะครับ H I L O เจ็ดแปดเก้า Hilo เจ็ดแปดเก้า นะครับ ไปที่ค้นหาไลน์ครับ at hilo เจ็ดแปดเก้า นะครับร่ำรวยเฮงเฮงตาดาว สวัสดีครับ ก็ที่ร้านส่งฟรีหมดครับ เก็บปลายทางหมดนะครับ โอเค ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันครับ